สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาวบึงเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวเนาะงวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเนาะเดี๋ยวเรามาดูผลของวันที่ ยี่สิบสอง กันนะคะพี่ๆจ๋า อ่ะซึ่งวันที่ ยี่สิบสอง เนาะ วันที่ ยี่สิบสอง แอดก็ให้เด่นที่ สาม เจ็ด สี่ วิ่งรูดที่ สาม นะคะ ผลที่ออกนะคะในรอบเฉพาะกิจ ในรอบเฉพาะกิจก็จะออกอ่ะศูนย์ ห้า หก ล่าง สาม สอง นะคะพี่ๆจ๋าอ่าเด่นที่สามเรามานะคะ วิ่งรูดที่สามมา สาม สอง มาตรงๆเนาะเสียดายเนาะไม่ใช่ตัวที่แอดเน้นนะคะ แต่ก็ยังโอเคนะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ ในรอบพิเศษนะคะ สาม แปด หนึ่ง ล่าง หนึ่ง ห้า สามมามาหลักร้อยนะคะอ่าบนล่างหลุดเนาะตัวเจาะนะคะแอดให้รูดที่สาม ส่วนในรอบปกตินะคะ หก ห้า สอง นะคะ ล่าง สาม เก้า อ่า สาม เก้า มาตรงๆนะคะสำหรับรูดที่สามในรอบนี้นะคะ อ่าในน้อย วี ไอ พี นะคะ เก้า แปด แปด ล่าง แปด ห้า อันนี้แอดหลุดไปเนาะ สี่ กับ เจ็ด ไม่มานะคะ ตัวเด่นมาเฉพาะ สาม วิ่งรูดที่สาม เข้าไปในรอบเฉพาะกิจล่างแล้วก็ปกติล่างนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยเนาะพี่ๆจ๋าอ่าแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ มีตัวที่ชื่นชอบค่อยตาม ไม่ชอบก็สามารถผ่านได้เลยนะคะแอดเองไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนคำนวณไปตามสูตรได้ยังไงนำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะ ย้ำนะคะแนวทางเนาะอ่ามาดูกันนะคะสำหรับ ตัวเด่นในวันนี้นะคะ ตัวเด่นในวันนี้ของแอดก็จะมี ห้า หก แล้วก็ แปด แอดจะวิ่งรูดที่หกนะคะพี่ๆจ๋าวิ่งรูดที่หกเนาะ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด แล้วก็หกเก้านะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นนะคะเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันนะคะ สำหรับตัวที่แอดเน้นในหลักหกนะคะ ก็จะมีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ หกห้า แล้วก็หกแปดนะคะอ่าถ้ามีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันค่อยตามเนาะอ่าวันที่ยี่สิบ ยี่สิบแปดเนาะวันยี่สิบแปดถึงสองพฤษภาแอดไม่ได้ลงหน้าช่องให้นะคะพี่ๆจ๋าแต่ถ้าใครสนใจนะคะแนวทางอ่าในกลุ่มได้เลยนะคะในกลุ่มเรามีหลากหลายแนวทางให้อ่านำไปพิจารณาดูด้วยเนาะแอดก็ อ่าฝากไว้นะคะพี่ๆจ๋าเผื่อใครสนใจนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ